คุณเชื่อไหมว่าที่ดินบางแปลงในกรุงเทพราคาสูงถึงตารางวาละ สามจุดแปด ล้านบาท วันนี้เราจะพาคุณไปดู สิบ อันดับทำเลที่ดินที่แพงที่สุดในประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ อันดับ สิบ พญาไท ราคาตารางวาละ หนึ่งจุดเก้า ล้านบาท ศูนย์กลางการเดินทางเชื่อมต่อ บี ที เอส Airport Link อันดับ เก้า พหลโยธินต้นสาย หนึ่งจุดเก้า ล้านบาทต่อตารางวา ทำเลศักยภาพตามแนวรถไฟฟ้าใกล้แหล่งช็อป อันดับ แปด เยาวราช หนึ่งจุดเก้าสาม ล้านบาท ไชน่าทาวน์แห่งกรุงเทพค้าขายไม่มีวันหลับ อันดับ เจ็ด สุขุมวิทเอกมัย หนึ่งจุดเก้าหก ล้านบาท ไลฟ์สไตล์หรูใกล้ทองหล่อ อันดับ หก สาทร สองจุดสามห้า ล้านบาท ศูนย์กลางสำนักงานระดับสูงของกรุงเทพ อันดับ ห้า สีลม สองจุดหกเจ็ด ล้านบาท ย่านการเงินของเมืองหลวงที่ไม่มีวันตกรุ่น อันดับ สี่ อโศกสุขุมวิท ยี่สิบเอ็ด สองจุดแปด ล้านบาท เชื่อมต่อ บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที ใจกลาง ซี บี ดี อันดับ สาม สุขุมวิท ไทม์สแควร์ สองจุดเก้าสาม ล้านบาท ที่ดินติดรถไฟฟ้าใกล้แหล่งออฟฟิศโรงแรมหรู อันดับ สอง ถนนวิทยุ สามจุดศูนย์เจ็ด ล้านบาท ย่านสถานทูตสุดไฮเอนเงียบสงบใจกลางเมือง และอันดับหนึ่ง สยามชิดลม เพลินจิต สูงถึง สามจุดแปดห้า ล้านบาทต่อตารางวา ใจกลางเมืองที่ทุกตารางนิ้วมีมูลค่า